มาดูอีกหนึ่งหนุ่มนักร้องนะคะ ที่ต้องบอกว่าโลดแล่นในวงการมาหลายปี แต่อยู่ๆหายหน้าไปเลย
ค่ะ
หลายคนตกตกใจว่าเอ๊ะพี่สนเดอะสตาร์หรือว่าสนสนธิยาเนี่ย
อืม
หายไปไหนค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะเราไปเจอตัวแล้วล่ะค่ะก็เลยต้องคว้ามาอัปเดตกันนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกนะคะว่าช่วงหลังมาเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเจ้าตัวผ่านหน้าจอสักเท่าไหร่ค่ะ อย่างที่บอกไปแฟนคลับก็ใจหาย เอ๊ะหรือว่าพี่สนจะ bye bye วงการไปแล้วค่ะ
อืม
อีกอย่างนะคะมันก็มีข่าวเมาส์มาอีกแหมคนก็ชอบเมาส์นะคะ
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยพี่สนน่ะตกอับอุ้ยไปว่าเขา
เออ
ทรัพย์สินที่มีเนี่ยขายทิ้งไปหมดค่ะเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนะคะไปเจอตัวมาค่ะ
อืม
พี่สนบอกว่าไอ้น้อง พี่ไม่ได้ตกอับบะพรื้
อ้าว
อคนใต้นะคะพูดเสียงดังฟังชัด
อีบายดีน้องเออไม่ได้ตกอัพ
ใช่
เยอ
ทรัพย์สินพี่ก็ยังมีเหมือนเดิมเออนะคะ
เออ
แต่อาจจะไม่ได้มีผลงานผ่านหน้าจอ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ไม่ได้มีคนติดต่อพี่
อ้
ค่ะ
นี่พี่แจ๊กกะลีนยังเพลทำสกู๊ปเลยร้านเขาว่า
าว ค่ะ
อยู่ตรงลาดพร้าวร้อยหนึ่งตรงข้ามคอนโด
อืม
ขายอาหาร
ดิฉันเอง
อ้าวเหรอ
ใช่ไหมเห็นบอกอร่อยด้วย
ใช่เป็นแบบว่า bar and restaurant
มีแบบดนตรีเบา ๆโอ้โฮแจ๊กกะลีนเก่ามาก
ใช่เป็น
โอ้โฮ
อ่า เห็นไหมภาพเก่าอ่ะยุคนั้นอ่ะเออ
โอ้เก่ามาก
ร้านยังอยู่นะคะ แต่ว่าใดๆทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ใครจะเมาพี่บ่าวก็ไม่ว่า
จ้ะ
ใช้ธรรมะเข้าข่มนะคะ เรียกว่าธรรมะบำบัดจิตใจนะคะ
อืม
คนเราไม่ก่อนนะนะจิตตังไม่ต้องเก็บเอามาใส่ใจหรอกนะเฮ้ยดูหน้าแจ๊กกะลีนโอ้ย
อืม เออ สวย ๆ ๆ
อืม
ไม่ไม่ได้ตกอับครับเพียงเพียงแค่หายไปจากหายไปจากละคร ก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นละครมาก็สี่ปีแล้ว ไม่รู้ผมแล้วแต่ผู้จัดครับผู้จัดติดต่อมาก็เล่นแหละครับ มาแรกๆเราอ้าวทำไมข่าวออกอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่พอตั้งหลักกับมันได้แบบดูก็เออแค่นั้นนะเสียงลือเสียงเล่าอ้างยังรับอยู่ครับยังรับอยู่ครับครับ ได้หมดครับทุกค่ายทุกช่องครับผม รับหมดครับทุกงานครับ
อืมนะคะ ก็แวะไปเยี่ยมเยียนกันได้นะดิฉันเหมือน พี อาร์ ร้านเขาเลย
<laughs> เหมือนเธอไปทำงานที่ร้านเขาเลยอะ
เออได้อยู่ได้อยู่
อยู่ตรงข้ามคอนโดเนี่ยอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออร้านครัวคุณสนค่ะไปได้เลยนะคะ
อืมนะ
แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ค่ะ